โอ้โห สวัสดีครับ อยู่กับผมบิ๊กดีนะครับ วันนี้คือผมไม่รู้เป็นบ้าอะไรอยากลงคลิป เออ อยากลงคลิป นี้นะครับ ผมอยู่ในเกม Roblox นะครับ Roblox map ที่มีชื่อว่า A Bizarre Anime ว้าว ไงแค่ชื่อก็รู้แล้วนะครับ ว่าต้องเกี่ยวกับอนิเมะ map นี้นะครับ เป็นการผสมผสานระหว่างโจโจ้กับวันพีซเป็นไง น่าสนใจ เออ ผู้สร้างคนเดียวกับโจโจ้บ็อกใช่ครับ ผู้สร้างคนเดียวกับโจโจ้บ็อกเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมสอนวิธีฟาร์มนะครับ เวลแรกคุณต้องมารับ quest กับหนุ่มเด็กแว่นคนนี้นะครับ เขาให้มาตีเบคอนที่ใส่ชุดตำรวจนะ ก็ฟาร์มไปเลยถึงเวลสิบมั้ง ใช่ใช่ใช่เวลสิบแหละ นี่นะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆแหละถึงเวลสิบ ถ้าสำหรับคนที่มีผลปีศาจนี่ โอ้โห ก็ต้องฟาร์มยาวๆหน่อยนะ นะครับ พอถึงเวลสิบก็เห็นข้างหลังไหมอ่ะ เออ ใช่ครับ เดินต่อไปเลย แล้วก็จะเจอเด็กเนิร์ดเหมือนเดิมนะครับ เขาจะให้ทำร้ายกับโจรตำรวจนะครับ โจร เออ โจรนั่นแหละ เออ นะครับ quest คือให้ตีหกตัวนะ ก็ฆ่าไปหกตัวเลย นี่นะครับ นี่ นี่ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง โอเค เตะ แล้วก็เตะไป โอเคครับ ฟาร์มถึงตรงนี้ ทุย ฟาร์มตรงนี้ถึงเวลยี่สิบ แล้วก็เดินตามผมมาตรงหลังเกาะเลยนะครับ ไม่ถึงว่าหลังหรอก ข้างๆอ่ะ อืม อ่า นี่ครับ ถึงแล้วตอนนี้ อยู่กับผู้ใช้ฮาร์มอนนะครับ ตีตำรวจมาแล้ว มาตีโจร แล้วก็ต้องมาตีกับผู้ใช้ฮาร์มอนอีกเจริญพร วิธีฟาร์มนะครับ ถ้าสำหรับคนไม่มีผลโลเกีย ผมแนะนำให้ใช้วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากเลย คุณเตะมันเลย เตะหน้ามัน แล้วก็ล่อมันมาตรง safe zone นะครับ เพราะใน safe zone มอนจะตีเราไม่เข้าเลย ใช่ครับ ตีไม่เข้าเลย แต่ต้องรอมอนอย่างสม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวมอนเดินกลับที่แล้วสวย นะครับ ดู ดิ้ง เห็นไหม มอนเดินตามมาตัวเดียว มันเลยไม่คุ้มนะครับ ถ้าเดินคุ้มอ่ะ มันจะเดินมาหมดเลย งั้นเราก็ฟาร์มไป อืม เหลือสามตัว สามตัว สามตัว สองตัว ยิงนัดเดียว ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับ อืม เสร็จแล้วเดินไปข้างหลังต่ออีกนะครับ มันจะมีมอนเวลสามสิบให้เราตีนะครับ เออ นี่นะครับ มอนเวลสามสิบก็จะอยู่แถวๆตรงนี้ เออครับ ใช่เลย เป็นมอนที่ยืนคู่กันนะครับ เป็นฝาแฝดเออ แล้วก็ฟาร์มไปเลย จนถึงเวลสามสิบ ทุย จนถึงเวลสี่สิบ เออ ชิบหายละ ติด ติด เฮ้ย โอเค ออกได้แล้วนะครับ แล้วก็ฟาร์มตีไปเลย ถึงเวลสี่สิบ แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าเกาะฝั่งนู้นเลยนะครับ ฝั่งนู้นมันจะมีตัวให้ฟาร์มอยู่ ไหน ไปเลย ไม่ ไม่ได้มีตัวให้ฟาร์มดิ มีซื้อเรือ เอ้ย บ้าแล้ว นี่ครับ แล้วก็ซื้อเรือกับโจรสลัดนี่เลยนะครับ เขาจะขายเรือให้เราในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ขี่เรือไปเกาะน้ำแข็ง เกาะฟาร์ม แล้วก็ป่านะครับ เกาะน้ำแข็งสำหรับเวลสี่สิบห้าขึ้นไปนะครับ จะอยู่ฝั่งแถวนู้นเลย ผมไม่พาไปหรอก ขี้เกียจ ฮ่าฮ่า มา เราจะมาดูในร้านค้ากันว่ามีตัวไหนน่าซื้อน่าใช้บ้างนะครับ อ่า นี่ไงมาถึงแล้ว ก็สแตนส่วนใหญ่ก็จะมี Star Platinum The World ผลปีศาจ Fire Fruit กับ Smoke Fruit อันนี้คือผมแนะนำเลยนะ คือมันเป็นผลที่ดีนะครับ มันเป็นสายโลเกียไง มอนจะตีเราไม่เข้า โจมตีเราไม่เข้า
Ay, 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 ay.
ฟาร์มมานะครับ ตีรวมๆแล้วตัวนี้ก็ดีอ่ะ คือดีเอ คือสุดยอดไปเลย ก็ใช้ พี วี พี ก็ได้ ฟาร์มก็ดีนะครับ โอ้โห ดู รู้สึกว่าจะมีคนเข้าเซิร์ฟมาด้วยนะ น่าจะเพื่อนผมแหละ นั่นไง ใช่จริงด้วย เพื่อนผมจริงด้วย
Mane na ovuvuẹn vuẹn vuẹn ẹnyẹtuẹn wẹn vuẹn ugbemu ugbem osas.
โอ้โห นั่น ไง วาย นี่ครับ ก็ผลที่ผมจะรีวิวต่อไปก็คือ ผลนี้เลยอะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูแชทเพื่อนก่อนนะ โอเค ไม่เป็นไร มา นี่ครับ ตัวต่อไปที่คือดีอ่ะ ดีมากๆเลย บาเรียฟุตนะครับ ผมว่าเป็นผลที่ พี วี พี น่าจะดีสุดๆเลยนะ แต่ดูมาสเตอรี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ป้ามึงอ่ะ ไม่ให้ป้ามึงฟาร์มในนรกนะครับ นี่นะครับ เป็นจุดเกิดผลปีศาจนะครับ ถ้าคนที่ไม่มีเงินซื้อจากร้านค้านะครับ สามารถมาซื้อที่เกมได้เลย เพื่อนผมมาพอดี มา โอ้โห ถึงกับต้องออกเซิร์ฟหนีเลยอะครับ ดูครับ skill ผล barrier เป็น skill ที่ดีนะ แต่สั้นมากเลย ผมว่ามันสั้นเกินไปอะ มันใช้ พี วี พี ได้ดีนะ skill ต่อไปอะ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มมาให้ดูนะ ก็มาดูกัน อือหือ อย่างที่บอกนะครับ จุดเกิดผลปีศาจอยู่ตรงนี้ ข้างๆดอกไม้สีเหลือง เป็นจุดเกิดเดียวเท่านั้น มันเกิดจุดเดียวนะครับ และเวลาในการเกิดผลปีศาจเหรอ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าสามสิบนาทีนะครับ อ่า ส่วนไอคอนเมื่อกี้คือไอคอนโค้ดนะครับ อันนี้เป็นบูธนะครับ พวก อี เอ็กซ์ พี คูณสอง หรือเงินคูณสองนะ ก็ราคาก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เป็นราคาที่เหี้ยมากๆเลยนะครับ แบบหน้าเงินเกินไปอ่ะ นี่ก็ อีเวนต์ Star Platinum The World นะครับ ถ้าคุณ on ทุกๆ สิบห้า นาที คุณจะได้ point มาหนึ่ง แล้วถ้า point ถึง เก้าร้อย point คุณก็จะได้ Star Platinum The World มาครอบครองยังไงล่ะ เป็นไง ฟังเหมือนง่ายใช่ไหม จริงๆ แม่งยากเกินไปนะครับ ช่างเถอะ ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ